สวัสดีครับก็ มาเล่าต่อนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ทำตัว GUI ก่อนนะครับ หน้าตา GUI ที่ทำขึ้นมาก็ประมาณนี้นะครับ มีค่า load cell คือตอนนี้ทำให้รับ load cell อยู่ หก ตัวนะครับ แล้วก็มีปุ่ม start stop clear save นะครับ อันนี้สำหรับการ เก็บข้อมูลนะครับ start stop clear save นะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับก็จะมี status นะครับ บอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น combo box ที่เอาไว้ใช้เช็คว่ามี COM port มีอุปกรณ์ต่ออยู่พอร์ตไหนบ้างนะครับ ซึ่ง การลองทดลองเนี้ยนะครับ ผมก็ ต่อ Arduino เข้ามานะครับ ซึ่งก็จะกลายเป็น COM port สาม นะครับ มี button scan clear status นะครับ หลักๆ ในคลิปนี้จะเล่าแค่เรื่องของการทำ interface ทำหน้าตามันเฉยๆนะครับ แต่ว่าโปรแกรมข้างในผมเริ่มเขียนไปเยอะแล้วนะครับ มาดูตัว source code ข้างในก็ได้นะครับ <coughs> นะครับ ในการทำตัว ในการทำตัว GUI นะครับ ผมใช้ tkinter นะครับ ก็หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ บล็อกแรกนะครับ ตัว tk อันนี้แค่ใช้ชื่อย่อนะครับ ตัวที่สอง ttk นี้ใช้ในการ สร้าง combo box นะครับ ตัวฟอนต์ ตัวฟอนต์เราก็เป็นการกำหนดฟอนต์ให้เฉยๆนะครับ ฟอนต์คือเราสามารถเลือกฟอนต์แบบไหนก็ได้นะครับ File dialog ก็จะเป็นตัว สำหรับ save นะครับ ในปุ่ม save นะครับ จะให้เลือก file dialog ได้นะครับ Date time นะครับ Date time ก็อ่าอันอันอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เป็น ไม่เกี่ยวกับการทำ GUI นะครับ แต่ว่าเป็นตัว logging นะครับ ก็คือ ข้อมูลเข้ามาเวลาเท่าไหร่นะครับ Read port ก็เอาไว้เช็คสำหรับ serial port นะครับ ว่าพอร์ตไหนบ้างนะครับ time พี แอล อันอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ลงมานะครับที่ตัวของ GUI part นะครับ มันจะเริ่ม start ตรงคอมเมนต์ว่า GUI part นะครับ หลักๆของ tkinter นะครับ ก็คือสร้างเรื่องของ อตัว tk object นะครับ ของผมเป็นชื่อ main window นะครับ แล้วก็ set title ให้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น geometry นะครับ ก็คือขนาด x y เท่าไหร่นะครับ หน้าต่างของเรานะครับ x y เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ล็อกไม่ให้ resize ในแกน x และแกน y นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ อันนี้อ๋อ File name โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ยังไม่เกี่ยวนะครับ นี่เป็นการกำหนดตัวแปรนะครับ ให้เป็น string var นะครับ เอาไว้สำหรับเก็บนะครับ เก็บค่านะครับ มันจะไปผูกติดกับตัว widget ต่างๆได้ง่ายนะครับ ของผมนะครับ โดยปกติผมจะเขียนแบ่งออกเป็น สอง บล็อกนะครับ บล็อกแรกก็คือ สร้าง widget ก่อนนะครับ widget ต่างๆนะครับ และ load cell label สารพัดอย่างเลยนะครับ กลับไปดูในหน้านี้นิดนึงนะครับ ในหน้า แต่ละตัวนะครับ ผมตั้งชื่อให้นะครับ เหมือน load cell หนึ่งนะครับ เนื่องจากเป็น label นะครับ เป็น tk.label นะครับ ผมก็เลย เรียกมันว่า load cell หนึ่ง label นะครับ มี label หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับหนึ่งถึงหกนะครับหนึ่งถึงหก load หนึ่ง label load สองไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่า load load cell text นะครับ load cell text หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ตัว entry ตัว entry คือด้านนี้นะครับ เป็นข้อความบรรทัดเดียวนะครับ ปุ่มก็จะเป็น button นะครับ <coughs> สำหรับรายละเอียดของ widget แต่ละตัวนะครับ สามารถไปดูได้เองนะครับ แล้วก็ โอเค อันนี้คือ combo box นะครับ combo box ก็คือตัวข้างล่างนะครับ ชื่อตัวนี้นะครับ เนื่องจากผมทำการสแกนในโค้ดตอนแรกสุดเลยนะครับ ตั้งแต่ run script นะครับ ผมให้มันเก็บ ตัว available comport นะครับ ตัว comport ที่ใช้ได้นะครับ แล้วเอามาเช็คในเงื่อนไขนี้นะครับว่าถ้า ตัว port list นะครับ มีค่ามากกว่าศูนย์หมายถึงว่า มี comport เสียบอยู่นะครับ ก็ให้ add เข้ามาใน combo box นะครับ ถ้าไม่มีก็จะเป็น combo box เปล่าๆนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อ่าอันนี้คือตอนนี้คือยังเสียบ comport เสียบบอร์ด Arduino อยู่นะครับ ในกรณีถ้าไม่เสียบนะครับ ก็จะขึ้นเป็นตัว blank ๆนะครับ ไม่มีนะครับ อ่าโอเค อันนี้เสียบกลับคืนก่อนนะครับ โอเค มีตัวไหนอีกบ้างนะครับ โอเค หลักๆที่เราสามารถ เขียนโปรแกรมได้เลยนะครับ อันนี้ยังยังไม่ยุ่งกับตัว Connect กับฮาร์ดแวร์นะครับ ก็คือตัว Clear Status กับตัว Clear Clear Data นะครับ เดี๋ยวผมต้องเขียนใหม่นะครับ Clear Data นะครับ ก็คือ ลบ Data ใน แต่ละอันแต่ละอันก่อนนะครับ โอเค ก็หลักๆคลิปนี้ก็น่าจะเล่าประมาณนี้นะครับ โอ้ลืมนิดนึงนะครับ โทษทีนะครับ พอสร้าง widget พวกนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมา assign widget location นะครับ row column ผมผมมักจะใช้ตัว grid นะครับ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างง่ายสำหรับผมเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ grid หมายถึงว่า พอเราดีไซน์แบบนี้หน้าตานี้นะครับ ครั้งแรกสุดก็คือต้องดีไซน์ในในโน้ตในกระดาษหรือในอะไรก่อนนะครับ เพื่อจะได้เรียกชื่อ แต่ละ component ได้แต่ละ widget ได้ถูกนะครับ เสร็จแล้ว พอได้แล้วก็ลองตี grid คร่าวๆนะครับ แล้วก็ลองใส่ค่ามันดูนะครับ ว่ามันอยู่ต้องอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น row หนึ่ง label grid นะครับ อยู่ row ศูนย์ column ศูนย์นะครับ มันจะเริ่มนับตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ไปนะครับ โอเค ลงไปถึงข้างล่างนะครับ อืม พอทำการติดตั้งเอ่อทำการ assign assign location เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมี pad x pad y เนาะในในตัวอย่างนี้นะครับ ก็ก็คือแปะให้มีช่องว่างนะครับ pad x pad y อ่ายกตัวอย่างเช่น label ศูนย์นะครับ ก็จะมีขอบว่างๆอยู่บนอีก ห้า พิกเซล ข้างล่าง ห้า พิกเซล ซ้าย ห้า พิกเซล ขวา ห้า พิกเซล นะครับ ประมาณนี้นะครับอนอกจากนั้นมี row span นะครับ row span ก็คือต่อยาวนะครับ เหมือนอย่าง load cell หนึ่ง text นะครับ load cell หนึ่ง text นะครับ ตัวนี้นะครับ row span หมายถึงว่าเอารวบกี่แถวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ผมรวบ เก้า แถวนะครับฉะนั้น row span ผมก็เลยใส่ไปเลขเก้านะครับอันนี้ทุกคอลัมน์เลยนะครับ ตั้งแต่ load cell หนึ่งถึงหกนะครับ แล้วก็ column span นะครับ column span ก็รวบกี่คอลัมน์นะครับเหมือนอย่าง start button นี่ก็รวบ สอง คอลัมน์นะครับ คอลัมน์ที่เป็น label กับคอลัมน์ที่เป็นตัว entry นะครับ text entry นะครับ โอเค หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เขียนง่ายนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ พอสร้าง widget เสร็จแล้ว แล้วก็ assign location เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายที่จะลืมไม่ได้ก็คืออสั่ง run main loop นะครับ สั่ง run main loop นะครับ โอเค หลักๆก็คงมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ